สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับเล่าเรื่อยเปื่อยกับ Holy Miss กันอีกแล้วนะคะ โดยที่เล่าเรื่อยเปื่อยใน อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่สิบแล้ว เราก็เลยหาอะไรมาให้ทุกคนเล่นกันค่ะ ใน อี พี นี้เนี่ยเรื่องที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตอนแม่หมอพยายามทำเกี่ยวกับหัวข้อ Pick a Card ว่าจะทำ Pick a Card เรื่องอะไรเนี่ย ก็ไปเจอไพ่สำรับหนึ่งนะคะ ที่พอเราดูดูแล้วเนี่ยคิดว่ามันมีอะไรน่าสนใจค่ะ ซึ่งไพ่สำรับนี้ก็คือไพ่สำรับ The Box of Luck ค่ะ และความน่าสนใจของไพ่สำรับนี้เนี่ยก็คือแต่ละใบเนี่ยก็จะเป็นรูปต่างๆกันไปนะคะ โดยบางทีอาจจะเป็นรูปที่เป็นสัญลักษณ์ บางทีอาจจะเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นสัตว์ และก็มีตัวเลขด้วยที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ย โดยแต่ละอย่างที่เขาเอามาเป็นรูปบนไพ่เนี่ย คือเป็นสิ่งที่จะนำพาโชคดีหรือว่าโชคร้าย และก็จะมีทิปให้ด้วยว่าวิธีการที่เราจะดึงดูดโชคดีแล้วก็ป้องกันโชคร้ายเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าวันนี้มาดูกันเกี่ยวกับตัวเลขกันก่อนเลยค่ะ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ และไพ่ใบแรกนี้นะคะจะเป็นไพ่ตัวเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า เลย โดยคำอธิบายของไพ่เนี่ยก็จะบอกว่าตัวเลขหรือว่าศาสตร์แห่งตัวเลขเนี่ยเป็นศาสตร์ที่จะนำพาโชคดีมาให้แต่ละคนโดยที่ไพ่เนี่ยก็จะพูดถึง Life Path Number นะคะ หรือว่าจะเป็นเลขแห่งชีวิตของแต่ละคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการคำนวณเลขแห่งชีวิตให้ท้ายคลิปนะคะ โดยบนไพ่นี้เนี่ยก็จะบอกว่าคนแต่ละตัวเลขเนี่ยก็จะมีสีที่จะนำพาโชคดีให้ และก็การที่เราเนี่ยได้ใช้ของหรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับสีพวกนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวเราโชคดีด้วยค่ะ มาดูกันต่อกับไพ่ใบถัดไปเลยค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือไพ่หมายเลขสามค่ะ หมายเลขสามเนี่ยเป็นเลขที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามก็ตาม ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเลขสามอะค่ะ เหมือนถ้าพุทธก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าคริสต์ก็จะมีแบบ Holy Trinity แล้วก็มีแบบสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอะที่เขาเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเป็นจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ทางอิสลามก็จะมีสามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน โดยเขาบอกว่าเลขสามเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโชคมากเลยค่ะ เพราะว่าสามครั้งเนี่ยมันจะเป็นการนำโชคมา ก็คือมีคำที่กล่าวว่า third time's the charm ที่มีความหมายว่าเวลาเราลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มักจะสำเร็จในครั้งที่สามค่ะ และก็มีอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ ว่าบางทีแล้วเนี่ย อะไรก็ตามหรือว่าสิ่งชั่วร้ายโชคร้ายต่างๆอ่ะ มันก็จะมาหาเราสามเท่าเช่นเดียวกันค่ะ ก็มีคำที่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเขาบอกว่า bad luck comes in threes นะคะ และทริคจากไพ่ใบนี้เนี่ยก็บอกว่าวิธีการที่เราจะจับโชคมาสู่ตัวเรานะคะ คือการที่เวลาคุณใส่เครื่องรางอะไรก็ตามบางทีเป็นพระก็ได้นะคะ ขอให้คุณใส่เป็นจำนวน สาม องค์หรือว่า สาม ชิ้นนะคะ โดยที่เขาบอกว่าการที่ใช้เลข สาม เข้าไปช่วยเนี่ย มันจะทำให้เพิ่มพูนโชคให้แก่คุณค่ะ และบางทีถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็พยายามที่จะเกี่ยวข้องกับเลข สาม เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณในแต่ละวันราบรื่น แล้วก็มีแต่ความโชคดีเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ และตัวเลขถัดไปเลยนะคะ ก็คือเลข เจ็ด ค่ะ ตามเลข เจ็ด เนี่ยคำอธิบายจากไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเลข เจ็ด เนี่ยมันมีความเชื่อทั่วโลกเลยนะคะ ว่าเลขนี้เป็นเลขที่จะนำพาโชคดีค่ะ โดยที่หลายๆคนก็จะเชื่อว่าเลข เจ็ด เนี่ยเป็น lucky number ของใครหลายๆคนนะคะ โดยที่เราจะพบเห็นเลข เจ็ด ได้ในหลายๆเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่น Seven Wonder เหมือนสถานที่มหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยก็มี เจ็ด อย่างใช่ไหมคะ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ก็มี เจ็ด วัน โดยที่มันเกิดจากการที่พระเจ้าสร้างโลกนะคะ สร้างขึ้นมาใน เจ็ด วัน รวมถึงในเกาหลีเนี่ยเชื่อว่าสวรรค์มีอยู่ เจ็ด ชั้น แล้วก็ในทางฮินดูเนี่ยก็บอกคล้ายๆกันค่ะ ว่าจะมีสวรรค์ เจ็ด ชั้น แล้วก็นรกหรือว่ายมโลก เจ็ด ชั้นเช่นเดียวกัน โดยความที่มันเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับศาสนามากมายเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าในการที่เล่น Slot Machine เนี่ย เลข เจ็ด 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 สาม ตัวอ่ะเกี่ยวข้องกับ สาม ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเลขที่แสดงถึงแจ็คพอตค่ะ ก็คือเป็นเลขที่โชคดีมาก แล้วก็ทิปจากไพ่ใบนี้เนี่ย เขาบอกว่าในการใช้ชีวิตแต่ละวันของคุณนะคะ ให้คุณมองหาเลข เจ็ด ค่ะ และมันจะทำให้คุณสามารถจับโชคดีมาแก่ชีวิตคุณได้ค่ะ และเราก็เห็นภาพบนไพ่กันไปแล้วนะคะว่า เลขต่อไปที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือเลขอะไร ดูเหมือนว่าเลขท้ายๆเนี่ยจะเป็นเลขที่โชคดีนะคะ คราวนี้เราก็มาดูกันที่เลขแปดค่ะ โดยที่เขาบอกว่าเลขแปดเนี่ยมันเป็นเลขที่โชคดีในหลายๆพื้นที่บนโลกเลยนะคะ แล้วก็เลขแปดเนี่ยจริงๆแล้วมันดูเหมือนสัญลักษณ์ infinity ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เลขแปด สามตัวเนี่ย ในทางคริสเตียนนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเลข ที่หมายถึง Jesus หรือว่าพระเยซูคริสต์นะคะ โดยที่มันเป็นเลขที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก รวมถึงใน ประเทศจีนด้วยค่ะ เขาบอกว่าเลขแปดเนี่ยเป็นเลขมงคลนะคะ โดยเลขแปดเนี่ยยังเกี่ยวกับการทำงานของคนเราด้วยค่ะ เขาบอกว่า กรมการแรงงานสากลเนี่ย กำหนดให้ว่าคนเราในแต่ละวันเนี่ย คือทำงาน แปด ชั่วโมง แล้วก็พัก แปด ชั่วโมง เหมือนนอนหลับ แปด ชั่วโมง และอีก แปด ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเป็นเวลาสันทนาการนะคะ คือคุณอยากจะทำอะไร คุณก็ทำในช่วงนั้น อาจจะเป็นเวลาที่คุณใช้กับครอบครัว หรือว่าเป็นเวลาที่คุณอาจจะทำกิจกรรมที่คุณอยากจะทำก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วิธีการที่จะ ทำให้โชคดีโดยที่เกี่ยวกับเลขแปดเนี่ยไพ่ใบนี้แนะนำว่าคือเลขแปดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เลขที่คุณได้เห็นบ่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณได้เห็นเลขแปดปุ๊บเนี่ยให้คุณจดไว้ค่ะว่าคุณได้เห็นเลขแปดแล้วก็เก็บไว้กับตัว มันจะทำให้นำพาโชคดีให้กับคุณค่ะ และเราก็มาดูกันต่อกับเลขเก้าเลยค่ะ เลขเก้านี้นะคะ ตามไพ่เนี่ยบอกว่าเป็นเลขที่มงคลนำพาความโชคดี เป็นความเชื่อของจีนนะคะ โดยที่ เมืองจีนเนี่ยเขาอ่านเลขเก้าว่าจิ๋วใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่าจิ๋วเนี่ยมันมีการพ้องเสียงกับคำที่แปลว่าอายุยืนยาวหรือว่าเป็นนิรันดร์ รวมถึงว่า หมายเลขเก้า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 สามตัวก็จะได้พลังของเลขสามคือเป็นสามเท่าไปด้วยก็คือแบบเหมือนโชคดีแล้วโชคดีอีกโชคดีขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งอย่างที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเลขสามเนี่ยเป็นเลขที่โชคดีแล้วแต่เลขเก้าเนี่ยมันเป็นสามเท่าของเลขสามคือเบิ้ลไปเลยค่ะแล้วยิ่งเก้าเก้าเก้านี่ก็เบิ้ลไปอีกนะคะ ซึ่งความที่มันเป็น เก้าเก้าเก้า เป็นเลขที่ดีเนี่ย เขาบอกว่าจากไพ่นะคะ มีคำอธิบายว่าในเมืองจีนที่กรุงปักกิ่ง ก็จะมีเมืองโบราณเป็นแบบเมืองต้องห้าม ไม่แน่ใจว่าเป็นอันเดียวกับพระราชวังต้องห้ามหรือเปล่า เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ย มีตึกราบ้านช่องอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อาคารค่ะ โดยที่มันก็เลยทำให้ที่เมืองแห่งนี้เนี่ย แม้ว่าจะเป็นเมืองโบราณนะคะ แต่ว่ามันก็มีอายุยืนยาวเป็นนิรันดร์ไป ก็คือเหมือนสืบต่อกันไปชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคะ รวมถึงเลข เก้าเก้าเก้า เนี่ย มันก็เกี่ยวกับความรักด้วยค่ะ ซึ่งมันก็แปลว่ารักนิรันดร์นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าบางทีแล้ว เราจะให้ดอกกุหลาบคนที่เรารักเนี่ย ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า ดอก หรือว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกนะคะ และ ทิปจากไพ่ใบนี้เนี่ย ก็คือบอกว่าเวลาคุณให้การ์ด หรือว่าให้ของขวัญอะไรคนที่คุณรักเนี่ย ให้คุณเขียนเลขเก้าลงไปค่ะ ก็เป็นสิริมงคลเนาะ แล้วก็ทำให้ส่งเสริมเรื่องของความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณค่ะ และก็มาต่อกันนะคะกับเลขสุดท้ายในวันนี้ทุกคนอาจจะเล็งกันอยู่แล้วเป็นเลข สิบสาม แน่นอนว่าเลข สิบสาม เนี่ยไม่น่าจะ เป็นเลขที่โชคดีค่ะ คือคำอธิบายของไพ่ก็บอกอย่างที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่เลขที่โชคดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เลข สิบสาม เนี่ยอย่าง ศุกร์ สิบสาม ก็จะเชื่อว่าเป็นวันที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนใช่ไหมคะ มี สิบสาม คนที่ร่วมโต๊ะอาหารก่อนที่ท่านจะถูกตรึงกางเขนด้วย ทำให้จริงๆแล้วเลข สิบสาม เนี่ยมีคนกลัวนะคะ เขาเรียกโรคนี้ว่า Triskaidekaphobia ซึ่งหลายคนกลัวจริงๆค่ะ เลข สิบสาม นี้ แต่ว่าจากไพ่ใบนี้เนี่ยก็มีทริคบอกนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณเห็นเลข สิบสาม แล้วเนี่ย คุณกลัวว่ามันจะนำพาโชคไม่ดีให้ใช่ไหมคะ ให้คุณ พกหรือว่า จับเครื่องรางที่จะนำพาโชคดีของคุณไว้เวลาเห็นเลขนั้น หรือบางทีแล้วเนี่ย ง่ายๆค่ะ แค่เหมือน crossing finger ค่ะ ก็คือเหมือนทำเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาไขว้กันนะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถเลี่ยงผลร้ายหรือว่าโชคร้ายได้ค่ะ และเราก็มาต่อกันเลยนะคะสำหรับ Life Path Number ที่แม่หมอได้พูดไปตอนต้นคลิปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการคำนวณ Life Path Number ให้กับทุกคนนะคะ โดยที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าวันเกิดคือวันที่เท่าไรเดือนไหนปีไหนใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าขอให้ใช้ปีคศนะคะ เพราะว่าตามตัวไพ่เนี่ยเขาคิดจากปีคศ เพราะฉะนั้นมันน่าจะตรงกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากบางทีอาจจะหยุดคลิปก่อนก็ได้นะคะ ไปหยิบปากกากระดาษมา แล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เขียนวันเกิดของคุณไปนะคะ เขียนเป็นตัวเลขอย่างวันที่สมมุติว่าเป็นวันนี้ที่เราลงคลิปนะคะ ก็คือวันที่ หก เมษายน ปีคศก็คือ สองพันยี่สิบสี่ ก็เขียนวันคือวันที่ หก เดือนเมษาก็คือ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ สองศูนย์สองสี่ จากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครเกิดวันที่ที่เป็นเลขสองหลักนะคะ ก็ให้เอาเลขสองตัวนั้นมาบวกกัน ยกเว้นเลข สิบเอ็ด เลข ยี่สิบสอง และก็เลข สามสิบสาม แต่เชื่อว่าไม่มีใครเกิดวันที่ สามสิบสาม หรอกค่ะ เพราะว่าเดือนหนึ่งมากที่สุดก็มี สามสิบเอ็ด วันนะคะ แต่ว่าเลข สามสิบสาม เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Life Path Number เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดบวกกันเนี่ย เราจะได้เลขมา สาม ตัว ก็คือเลขรวมกันของวัน เลขรวมกันของเดือน แล้วก็เลขรวมกันของปีใช่ไหมคะ แต่ถ้ารวมกันแล้วลงด้วย สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม ไม่ต้องเอาไปบวกกันให้เหลือเลขตัวเดียวนะคะ พอเราได้เลขกันมาแล้ว สาม ตัวนี้เนี่ย ให้เอาเลขมาบวกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยการบวกกันในครั้งนี้เนี่ย ก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดบวกกันแล้วได้สองหลักเนี่ย ก็ให้บวกกันจนได้หลักเดียว ยกเว้นว่าถ้าคุณได้เลข สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม ก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นค่ะ และเนื่องจากว่าบางคนอาจจะคิดไม่ทันนะคะ ก็ให้หยุดคลิปค่ะ แล้วก็ไปลองคิดดูนะคะ เริ่มจากบวกกันในวัน เลขในวัน แล้วก็เดือน แล้วก็ปี ได้เลขมา สาม ตัว ถ้าเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม ไม่ต้องบวกกันเป็นเลขตัวเดียว แล้วก็มาคิดต่อรวมกันอีกรอบหนึ่งจากเลข สาม ตัวที่เราได้มาวันเดือนปีนั้น มาบวกกันอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดเป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม ไม่ต้องเอามารวมกันเป็นเลขตัวเดียว แต่ถ้าเป็นเลขอื่นให้รวมกันนะคะ ตอนนี้ถ้าทุกคนได้ตัวเลข Life Path Number ของคุณแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละเลขกันเลยค่ะ มาเริ่มกับคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขหนึ่งนะคะ โดยเขาบอกว่าคนเลขหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ โดยที่ชอบที่จะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ รวมถึงว่าบางทีแล้วเนี่ยชอบที่จะไม่ถูกใครควบคุมค่ะ คือถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ยก็จะทำเอง ไม่ต้องสั่งไม่ต้องมาควบคุมนะคะ ดังนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอิสระสูงค่ะ ส่วนสีประจำตัวของคนหมายเลขหนึ่ง หรือว่าสีที่นำโชคสำหรับคนที่ได้หมายเลขหนึ่งนะคะ ก็เป็นสีทองค่ะ และมาดูกันค่ะสำหรับคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขสองนะคะ เขาบอกว่าคนเลขสองเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว แต่ว่าสามารถที่จะปรับตัวกับคนอื่น เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนง่ายๆสบายๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยอะไรนะคะ ส่วนสีประจำตัวของคุณ หรือว่าสีที่จะนำพาโชคดีมาให้กับคุณ คือสีขาวค่ะ มาต่อกันที่คนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขสามนะคะ เขาบอกว่าคนหมายเลขสามเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีด้วย รวมถึงว่าโดดเด่นในเรื่องอารมณ์ขันค่ะ ก็คืออาจจะเป็นคนพูดจาเก่งนะคะ แล้วก็มีวาทศิลป์ที่ดีค่ะ โดยที่สีประจำตัวของคนเลขสาม หรือว่าสีที่นำพาโชคดีมาให้แก่คนเลขสามเนี่ย คือสีม่วงค่ะ มาต่อกันที่คนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขสี่นะคะ เขาบอกว่าคนเลขสี่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังค่ะ คือจะมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร แล้วก็อยากรู้อะไรเนี่ยก็ไปหาความรู้ก็จะหมั่นฝึกฝนนะคะ ทำให้ตัวเองเก่งแล้วก็ชำนาญในสิ่งต่างๆได้ และสีประจำตัวหรือสีที่นำพาโชคดีมาให้แก่คนนี้เนี่ยก็คือสีฟ้าค่ะ มาต่อกันเลยกับคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขห้านะคะ เขาบอกว่าคนที่ได้เลขห้าเนี่ยเป็นคนที่คิดนอกกรอบอะค่ะ คือจะเป็นคนเป็นตัวของตัวเองสูง จะชอบการท่องเที่ยวเดินทาง จะบุกตะลุยอะไรต่างๆ คือจะไม่ค่อยถือตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วด้วยค่ะ โดยที่สีประจำตัวของคนเลขห้าหรือว่าสีที่นำโชคมาให้แก่คนเลขห้านะคะ คือสีเทาค่ะ ต่อมาเลยค่ะ คือคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขหกนะคะ เขาบอกว่าคนเลขหกเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบดูแลชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ และก็จะเป็นคนที่สามารถเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดีค่ะ คือเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งเลยนะคะ และสีของคนเลขหกเนี่ย สีประจำตัวหรือสีที่นำพาโชคดีมาให้แก่คนเลขหกเนี่ย คือสีเขียวค่ะ ต่อมาก็เป็นคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าคนเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนขี้สงสัยค่ะ และก็เวลาสงสัยแล้วเนี่ยก็จะชอบพิสูจน์ให้รู้จริงนะคะ โดยที่คนเลขเจ็ดนี้เนี่ยมีจินตนาการที่กว้างไกลด้วย คือจะชอบคิดชอบจินตนาการ รวมถึงว่าชอบวิเคราะห์สิ่งต่างๆด้วย ก็คือในหัวเนี่ยน่าจะคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาคิดเยอะคิดมากนะคะ แต่ว่าเป็นการคิดที่ค่อนข้างมีประโยชน์ และก็จะหาข้อเท็จจริงให้กับตัวเองค่ะ โดยที่สีประจำตัวของคนเลขเจ็ด หรือว่าสีที่นำพาโชคดีมาให้แก่คนเลขเจ็ดเนี่ยคือสีขาวค่ะ ต่อกันที่คนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขแปดนะคะ เขาบอกว่าคนเลขแปดเนี่ยมักจะชอบคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าทะเยอทะยานด้วย อยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีหน้าที่การงานที่สูง และก็ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดแล้วก็รวยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสีสำหรับคนเลขแปด หรือว่าสีที่นำพาโชคดีให้แก่คนเลขแปดนะคะ คือสีฟ้าค่ะ และมาต่อกันเลยสำหรับคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลขเก้านะคะ เขาบอกว่าคนเลขเก้าเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ โดยคนเลขเก้าเนี่ยนิสัยเลยอ่ะก็จะชอบรับฟังคนอื่นนะคะ คือว่าไม่ว่าคนอื่นจะมาไม้ไหนจะมาดีมาร้าย จะพูดชมพูดติอะไรเงี้ย จะเปิดใจรับฟังทุกเรื่องค่ะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะอ่อนต่อโลกจะอ่อนให้คนอื่นนะคะ คือบางทีแล้วการรับฟังเนี่ยมันก็เป็นการรับฟังเพื่อที่จะรู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร แล้วก็ระวังตัวเอง คนคนนี้เนี่ยจะมีการที่รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางได้ดีเลยค่ะ และสีประจำตัวหรือสีที่นำพาโชคดีมาให้แก่คนเลขเก้าเนี่ยคือสีแดงค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคนที่ได้ Life Path Number เป็นเลข สิบเอ็ด ค่ะ เขาบอกว่าคนเลข สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องสัญชาตญาณค่ะ ก็จะเป็นคนที่มีความรู้เยอะแล้วก็ลางสังหรณ์สัญชาตญาณเนี่ยแม่น รวมถึงว่าจะเก่งในการพูดจาด้วย คือเป็นคนพูดจาดีอาจจะไม่ได้ตลกขบขันแบบคนหมายเลขสามนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนพูดเก่งอาจจะชักจูงคนอื่นได้ดีค่ะ และสีประจำตัวของคนหมายเลข สิบเอ็ด หรือว่าสีที่จะนำโชคมาให้แก่คนที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือสีขาวค่ะ ต่อมาเป็นคนที่ได้ Life Path Number หมายเลข ยี่สิบสอง นะคะ คือคนคนนี้เนี่ยบอกว่าเป็นคนมั่นใจค่ะ เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง แต่ว่าไม่ใช่มั่นใจแล้วจะหยิ่งนะคะ แต่มั่นใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วย โดยที่ว่าถ้าคนคนนี้รักใครชอบใครนะคะ คือเขาจะจงรักภักดีกับคนที่เขารักเขาชอบค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบบางทีก็อาจจะปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ และสีประจำตัวของคนหมายเลข ยี่สิบสอง หรือว่าสีที่จะนำพาโชคดีให้แก่คนหมายเลข ยี่สิบสอง เนี่ย คือสีฟ้าค่ะ และมาถึงเลขสุดท้ายนะคะ คนที่ได้ Life Path Number เป็นเลข สามสิบสาม เนี่ย เขาบอกว่าคนเลข สามสิบสาม เนี่ย เป็นคนที่กล้าหาญค่ะ คือกล้าพูด กล้าทำ และก็ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ก็จะรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตัวเอง รับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าตัวเองจะทำดีทำไม่ดี คือจะเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เจรจาเก่งค่ะ โดยที่คนคนนี้เนี่ยมีสีประจำตัว หรือสีที่นำพาโชคดีให้ก็คือสีเขียวค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ การหา Life Path Number ของตัวคุณ และก็แต่ละเลขประจำตัวคุณเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรบ่งบอกถึงตัวคุณอย่างไรรวมถึงว่ามีสีประจำตัวหรือสีที่จะนำพาโชคดีเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อจากไพ่สำรับ The Box of Luck นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อที่มันแพร่หลายสากลอะไรขนาดนั้น แต่ก็เป็นทริคที่ดีบางทีอาจจะลองเอาไปใช้ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเล่าเรื่อยเปื่อยใน อี พี นี้ เนื่องจากว่าเป็น อี พี ที่สิบ เนี่ย เราก็เลยทำแบบจริงจังขึ้นมาหน่อย มีแบบ เกมมีอะไรให้ทุกคนมาเล่นกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปจากคลิปคลิปนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ก็ถ้าหากว่าชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นมีข้อติชมอะไรหรือว่าได้ Life Path Number เป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไร เราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามชม Holy Miss กันต่อไปนะคะ เล่าเรื่อยเปื่อยเราก็จะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ หรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่แม่หมอคิดว่าน่าสนใจเนี่ย เอามานำเสนอให้กับทุกคนอีกค่ะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ